สวัสดีครับทุกคนสำหรับ FC ช่อง Big Gun Funny Channel นะครับวันนี้นะครับผมผู้พันปืนนะครับพาเพื่อนๆมาจุดเช็คอินซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดระยองเลยนะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับเพื่อนๆจะเห็นดูรอบๆผมนี่เป็นทุ่งปอเทืองนะฮะ สีเหลืองอลามสดใสเลยนะฮะสวยงามมากๆนะครับ พื้นที่ของที่นี่นะครับประมาณ200กว่าไร่นะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเกิดผมมาเนี่ยช่วงแดดร่มลมตกพอดีเนี่ยถ่ายรูปออกมาจะสวยงามมากๆนะครับก็ที่นี่นะครับก็เพื่อนๆใครที่ช่วงสงกรานต์นะฮะหรือว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ยังไม่รู้จะไปที่ไหนผมแนะนำเลยนะครับมาที่จังหวัดระยองใกล้ๆแค่นี้เองนะฮะมาที่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองมาชมทุ่งปอเทืองแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของที่นี่นะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยฮะผมมาถึงทุ่งปอเทืองณบางบุตรแล้วนะครับ นี่ที่จังหวัดระยองเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามรอบๆกันเดี๋ยววันนี้ตามผมไปเลยครับผม ทุ่งปอเทืองณบางบุตรนะครับผม สำหรับดอกปอเทืองเนี่ยนะครับนอกจากเขาจะให้ความสวยงามเหลืองอร่ามขนาดนี้แล้วนะครับเขาเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับเขาก็ปลูกไว้สำหรับเป็นพืชคลุมดินนะครับแล้วก็ป้องกันดินทลายก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งของดอกปอเทืองเองเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้เป็น อาหารสัตว์นะครับเลี้ยงโคกระบือสุกรได้หมดเลยนะฮะสำหรับลำต้นของเขานะครับก็เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระดาษด้วยสำหรับดอกปอเทืองเนี่ยเมื่อเริ่มปลูกเนี่ยประมาณ 45-50 วันเขาก็จะเริ่มออกดอกแบบนี้แหละครับ สวยงามมากๆ สำหรับวิธีที่เพื่อนๆจะขับรถมาเที่ยวที่นี่นะครับสมมติเพื่อนๆมาจากที่จังหวัดระยองใช่ไหมฮะจากสี่แยกเกาะกอยเนี่ยตรงเซ็นทรัลเนี่ยเพื่อนๆก็วิ่งตรงมาเลยนะครับประมาณสัก10 กว่าโลนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงมาทางอบต.บางบุตรเนี่ยนะครับ ทางซ้ายมือเขาเรียกว่าจะมีโรงงานท่อน้ำไทยนะฮะเพื่อนๆสังเกตได้เลย จากนั้นเพื่อนๆเห็นท่อน้ำไทยเสร็จปุ๊บเพื่อนๆเตรียมชิดขวายูเทิร์น แล้วก็เข้าทาง ชิดซ้ายมาเพื่อเลี้ยวซ้ายมาทางซอยคลองกระดานนะฮะขับเข้ามานิดเดียวนะครับก็จะถึงที่นี่เลยสำหรับที่นี่นะครับก็เป็นที่ท่องเที่ยวของอบต.บางบุตรเขานะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเข้าใดๆทั้งสิ้นสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะช่วงสงกรานต์ใครมาจังหวัดระยองก็แนะนำให้มาที่นี่แต่ผมแนะนำให้มาช่วงเช้านะครับหรือช่วงเย็นเนี่ยแสงมันจะสวยนะครับถ่ายรูปออกมารับรองฟินเวอร์ๆเลยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะฮะผมก็มากับ guest ผมนะฮะแขกคนสำคัญผมเองคุณแม่ผมนะฮะเดี๋ยวลองสอบถามความเห็นของคุณแม่ก่อนว่าวันนี้ได้มาเที่ยวทุ่งปอเทืองแล้วเป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับแม่วันนี้ได้มาเที่ยวทุ่งปอเทืองสถานที่แลนด์มาร์คที่เที่ยวแห่งใหม่ของระยองฮะเป็นไงบ้าง
สวยงามมากค่ะ แล้วก็กว้างขวางที่ตั้ง200 กว่าไร่ค่ะ ก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะ เพราะว่ามันกว้างมากค่ะ เที่ยวตรงไหนก็ได้ค่ะ
ไม่แออัดนะแม่นะ
happy ไม่แออัดค่ะ
ใช่แล้วเป็นไงบ้างวันนี้มาได้รูปสวยๆไปเยอะยังฮะ
สวยงาม ก็เยอะนะคะ สวย
อยาก
ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวเลยค่ะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ ทุ่งปอเทือง บางบุตรค่ะ
โอเคครับผม
<laughs>
สุดลูกหูลูกตาเลยครับเพื่อนๆโอ้โห
ในช่วงวันหยุดนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับนำขนมนะฮะนำ น้ำอัดลม เครื่องดื่มนะฮะหรือลูกชิ้นทอดเนี่ยมาให้กับบริการกับนักท่องเที่ยวกันด้วย
ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นที่รู้จักของชาวระยองกับนักท่องเที่ยวแล้วนะฮะเริ่มทยอยมาเที่ยวกันเรื่อยๆแล้วนะครับเพื่อนๆสวยงามเหลืองอร่ามเลยนะฮะ ที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าเข้าด้วยโอ้โห จำจริงๆนะครับ บอกแล้วนะฮะจังหวัดระยองนะครับไม่ได้มีดีเฉพาะทะเลกับอาหารอร่อยนะครับนี่ตอนนี้ยังมีทุ่งปอเทืองสวยงามด้วย สำหรับวันนี้นะครับช่วงพี่ทหารพาเที่ยวนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะแล้วถ้าเกิดช่วงสงกรานต์นะหรือวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนแนะนำเลยครับทุ่งปอเทืองตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองรับรองว่าเพื่อนๆจะฟินไปอีกนานเลยครับผมสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ ว้าว ชิลสุดๆ